ครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่วิดีโอ Dota ทู นะครับ ในวิดีโอนี้จะเป็นเรื่องของการรีวิว Compendium นะครับ ก็คือเป็น The International สองพันยี่สิบสาม Celebration นะครับ ก็ปีนี้ก็เป็นปีที่น่าจะ สิบสอง แล้วมั้งของ ที ไอ นะ เพราะว่ามีปีหนึ่งมันเลิกไปใช่ไหมล่ะ เพราะว่าโควิด เอาล่ะ มาดูที่ธีมงานของปีนี้ก่อนดีกว่านะครับ ธีมงานของปีนี้น่าเป็นประมาณ กอธิกนะครับ อาจจะเป็นกอดเป็นกอธิกประมาณนี้ครับ ก็ดูจากโปสเตอร์นี้ ดูจากภาพภาพใบใบใบปิดมาก็เป็นภาพน่าจะเป็นสถาปัตยกรรมกอธิกนะครับ ดูจากลักษณะอาคารหรือว่าลักษณะอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็จุดเด่นอย่างหนึ่งคือมี stained glass นะครับ เป็นรูปต่างๆนะครับ เป็นรูปใน Dota ทู คือถ้าเป็น stained glass ในสถาปัตยกรรมกอธิกเนี่ยมันจะเป็นภาพ God ใช่ไหมล่ะแบบเป็นภาพเอ่อพวก Jesus เป็นภาพมาเรียม เป็นภาพ God เป็นภาพยะโฮวาประมาณนั้นใช่ไหมอันนี้จะเป็นภาพ Dota ทู นะครับ แล้วก็แน่นอนครับจุดเด่นสุดก็คือโล่ Aegis นะครับ Aegis of Immortal ข้างใน Aegis ก็จะมีแบ่งฝั่งนะครับ ฝั่งนี้เป็นฝั่ง Radiance แล้วก็เป็นฝั่ง Dire ส่วนรูปที่อยากจะเป็น God ก็เป็นรูปอ่า Beastmaster รูป Medusa รูป Pangolier รูป Mirana แล้วก็ Tiny นะฮะ ถือว่าทีมงานนี่ทำออกมาได้สวยนะ เป็นกอธิก เป็นสถาปัตยกรรมแบบกอธิกนี่ผมถือว่าโอเคนะครับอ่ะอันนี้ขายของนิดนึงนะครับ คือผมทำเรื่องสถาปัตยกรรมกอธิกไว้แล้ว ถ้าใครไม่รู้ก็ไปดูในช่องผมได้นะครับ อันนี้น่าเป็นเหมือนสโลแกนของเป็น quote ของหรือเป็นสโลแกนของ ที ไอ ปีถัดไปเลยก็ได้นะถัดไปเป็นแบบเหมือนเป็นทิศทางของ Dota ในปีถัดก็คือ from pro scene fanatic to casual players this esport update got something for everyone ก็คือจากกีฬาที่มันเป็นของพวกโปรเนี่ยสู่ casual player คนทั่วไปเล่นได้นะครับ ก็คือเหมือนทาง Dota ทู เนี่ยเขาจะปรับเปลี่ยนให้เกมเนี่ยเข้าถึงบุคคลทั่วไปได้มากขึ้นนะครับ ก็โอเคนะครับ อ่า ต่อไปเรามาดูเรื่องของฟีเจอร์แรกของเกมไปดีกว่าที่ให้มาใน Battle Pass ตัวนี้นะครับ ก็คืออย่างแรกเลยคือ Sample อันนี้เป็น Sample Showcase นะครับ ของโปรไฟล์นะครับ คือเราสามารถตัดแต่งโปรไฟล์ของตัวเองได้ อย่างเช่นอันนี้เลย คือเอาฮีโร่มาใส่เอา background มาใส่ได้อะซึ่งก็โอเคนะ ก็อันนี้เป็นฟีเจอร์ฟรีนะครับ ที่ทุกคนสามารถใช้ได้เลย ไม่ต้องเติม Battle Pass ก็ใช้ได้นะครับวันนี้ นี่ เอาใส่พวกอีโมจิได้ด้วย อืม อ๋อ อันนี้สามารถใส่พวกการ์ด player ได้ด้วยนะครับ ก็คือ ถ้าใครมีการ์ด player เหลือมาจาก ที ไอ ที่แล้วหรืออะไรประมาณนี้คุณก็เอามาใส่ได้นะ ก็ถือว่าโอเคนะ ผมก็มีการ์ด player เยอะอยู่เหมือนกัน ไอ้โลโก้ทีมก็มีอยู่ เอามาใส่ได้เป็นนี่สกิตเตอร์เมดูซ่า แล้วก็สนีคิงเป็นมิราน่าซักซ่าไทนี่ เทอร์ตี้ทรี บิสมาสแล้วก็นายแพนโกนะฮะ <laughs> อันนี้ผมชอบมากเลยภาพเนี้ย ราชาแห่งขุนเขา อาร์ ที ซี เห็นมีมิเชลเบตติดหน้าผาอยู่ด้วยคุณเห็นปะ โอ้โหวาวนี่ขยันขยันแกง อาร์ ที ซี มากเหมือนแบบมันโดนดักเซียรวบขึ้นหน้าผาโอ้โห วาวคุณนี่ แกง อาร์ ที ซี จัดๆอ่ะ อันนี้คือโปรไฟล์อัปเดตอ๋ออันนี้ด้วยครับคือสามารถอัปเดตโปรไฟล์อันเล็กๆด้วยตรงนี้ได้นะคือถ้าเราเอาเมาส์ไปชี้เนี่ยจะเห็นภาพมาประมาณเนี้ยครับสามารถตัดแต่งได้ในนี้ โอเคก็สำหรับของฟรีมันก็มีแค่นี้แหละครับ ต่อไปมาดูในส่วนของ Compendium นะครับ ก็คือ คือ Dota ทู เนี่ยได้มีการเอา Battle Pass ออกไปแล้วใช่ไหมล่ะ เขาบอกว่าเกมนี้จะเป็นเกมที่แบบเน้นอัปเดตคอนเทนต์ให้เรียกว่า ผู้เล่นทั่วไปได้สนุกกันมากขึ้นนะ ก็เลยเอา Battle Pass ออกไปแล้วก็ได้มี Compendium มานะครับ ก็ต่างจาก Battle Pass นิดหน่อยอ่ะไม่หน่อยก็ต่างเยอะอยู่เหมือนกัน ก็จะมีสองราคานะครับ ก็คือราคา Standard กับราคาอัปเกรดนะครับ Standard เนี่ยราคาประมาณอยู่ที่น่าจะประมาณหนึ่งร้อยหกสิบบาท แล้วก็ส่วนอัปเกรดเนี่ยก็คือประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ สิ่งที่จะได้ก็คือจะได้ อ่าพวก เลเวลพวกอ่า Road to ที ไอ Cutting Blade อะไรพวกเนี้ย อันนี้เข้าไปดูอีกทีในเกมนะครับ ได้สติกเกอร์ อันนี้ก็ได้พวก loading screen texture ประมาณนี้ครับ โอเค งั้นเดี๋ยวเรา ไปดูกันในเกมดีกว่านะครับ ว่ามีอะไรบ้าง โอเค นิดนึงก่อนจะไปนะครับ ผมอยากจะให้เห็นเรียกว่าไอเดียของแต่ละท่านในการออกแบบโปรไฟล์หน่อยแล้วกันนะครับ ผมไปเจอมาประมาณนั้นแหละครับ ก็ขออนุญาตด้วยนะครับ โอเค ในส่วนถัดไปเนี่ยเป็นหนึ่งในส่วนที่ผมค่อนข้างที่จะ ปวดหัวที่สุดเลยนะครับ เพราะว่าเป็นส่วนของ Compendium นะครับ ก็ ผมบอกตรงว่ามันไม่มีอะไรเลยนะครับ คือถ้าคุณจะคาดหวังว่ามันจะคล้ายๆกับอ่า Battle Pass ก็ไม่ใช่นะ เพราะว่าอันเนี้ยแย่กว่า Battle Pass ปีที่แล้วอีกหลายขุมเลย คือคุณว่า Battle Pass ปีที่ Dawn Ranger มานั่นแย่แล้วใช่ไหมครับ คุณเจออันนี้ไปอ่ะ โอ้โห คือจะว่าก็ไม่ได้เพราะอันเนี้ยมันไม่ใช่ Battle Pass ใช่ไหมล่ะ ซึ่งผมบอกเลยมันไม่มีอะไรเลยอ่ะ มันไม่มีอะไรจริงๆอ่ะ ด้วยความสัตย์จริงนะครับ Compendium เนี่ย คือใครซื้อก็ควายอะครับ ผมพูดเลย ใครซื้อก็ควายอะเออเออก็ ก็ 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 ก็คนมันรักไปแล้วอ่ะให้ผมทำไงอ่ะ ก็คนมันรักไปแล้วอ่ะคุณ ให้ผมทำไง ก็คนมันรักไปแล้วอ่ะ คุณจะให้ผมทำยังไง ก็ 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 ก็ผมรักเขาอ่ะ หนูรักเขาอ่ะ ต่อให้เขาจะตบตีหนูทุกวัน หนูก็ยังคลานกลับไปหาเขาอยู่ดี ก็เพราะหนูรักเขาอ่ะ โอเค งั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ ส่วนแรกของของ Battle Pass เนี่ย ก็จะเป็นในส่วนของอย่างแรกคือ Reward เลย เป็นเรื่องของรางวัลนะครับ ก็ถ้าเราสามารถเก็บแต้มมันได้เนี่ย เก็บแต้มไอ้ตัวเนี้ย เก็บแต้มเร็วมาได้เนี่ย เราก็จะมาปลดล็อกของรางวัลได้นะครับอย่างเช่นดูนี่เลย ก็อันแรกก็จะเป็นสติกเกอร์นะครับ สติกเกอร์พวก player ต่างๆ หรือว่าอะไรต่างๆ อันนี้อ่ะก็คือแฟนตาซีครับแฟนตาซีอ่านี่ก็เป็นแฟนตาซี Carving Roll นะครับ ต่อไปอันนี้ก็คือจะเป็นอ่า Road to Challenge นะครับ ก็คือเป็น tool ต่างๆ ที่เอาไว้ใช้ในกิจกรรมถัดไปนะครับ ก็ของรางวัลในกิจกรรมนี้มันก็จะมีประมาณว่า นี่คือของนี่คือของรางวัลทั้งหมดนะครับ ในกิจกรรมก็จะมีอย่างแรกก็เป็น เอช ยู ดี นะครับของ ที ไอ ปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ แล้วก็อันนี้เป็น View Chat ซึ่ง
Ай-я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 й, что сейчас произошло? 哎，队友呢？队友嘞？哎，队友呢？队友呢？队友呢？ No. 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 Coming through with the
นี่ก็เป็นหนึ่งใน View Chat ที่ popular มากนะครับของ Dota ทู นะครับ เป็นหนึ่งใน View Chat ที่เรียกว่ามีชื่อเสียงแล้วกัน View Chat ถัดไปนะครับ จะเป็นอันนี้นะฮะ เออโอเค accept
Oh my god, it's too good. But no, it's not good enough at all. Or wait, is it? Maybe. Oh my god, no, not like this.
Oh, no.
What in God's green earth is happening right now?
And num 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 num.
Oh!
They did not respect the buybacks once again.
Este es el combo de la muerte.
La trampa mortal.
¡No! Toma, wow. Para que me respete. Cerca de la muerte.
อันนี้เป็นวิวแชทถาวรนะครับ
Eita!
Chocada, passada.
Joga fácil, joga lindo.
Foi encontrado, controlado e punido.
Это просто
ภาษารัสเซียก็มา
Муа.
В какой же они зоне? А это вообще...
Чуть-чуть не хватило.
Здорово, парни, как дела?
Вот это да!
喂喂喂
Hello, 队友呢？Hello。
我好难受啊！乌龟也是很卖力的。
ก็มาทุกภาษาเลยนะครับตั้งแต่ภาษาอังกฤษ อันนี้ก็เป็นน่าจะเป็นภาษาสเปน แล้วก็เอ่อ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 ภาษาสเปนแล้วมั้งแล้วก็ภาษารัสเซีย ภาษาจีนก็มาหมดอ่ะมีภาษาเกาหลีด้วยนะมันจะมีภาษาเกาหลีด้วยแต่อันไหนนะอ่ะหรือก็มันอาจจะมีพวกมีหลายภาษาในเนี้ยในวิชั่นอันเนี้ยต่อไปคือเอฟเฟกต์การ teleport นะครับ ก็ก็ถ้าจะได้ครบทั้งหมดนี้ก็เวลห้าสิบอะครับ ต่อไปน่าเป็นหนึ่งในไอเทมหลายที่หลายที่หลายต่อไปน่าเป็นหนึ่งในไอเทมที่หลายคนอยากได้นะครับ คืออ่า Collector Aegis นะครับ ก็คือเป็น Aegis ในปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ ก็ลักษณะ Aegis อันนี้ก็จะเป็นเหมือน stained glass หน่อยๆนะครับ ก็คือมีความเป็นของจากสถาปัตยกรรมในยุคก่อนนะฮะ ก็คือเหมือนกอธิกแหละจะมีแบบความเป็นกระจก stained glass ในตรงเนี้ยถ้าคุณสังเกตนะ ก็จะเป็นสีฟ้าสีม่วงประมาณเนี้ยในพวกสถาปัตยกรรมกอธิกต่างๆ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นสติกเกอร์ play team นะครับ ก็ก็ทั่วไป ต่อไปก็จะเป็นอันนี้ก็จะเป็น loading screen นะครับ ก็ loading screen ก็เป็นของทีมต่างๆ ในการแข่งขันนี้นะครับแน่นอนครับคอนเซ็ปต์ก็จะเป็นอยู่ในรูปแบบของ stained glass นะครับ อันแรกก็จะเป็นของ แอล จี ดี นะครับ ต่อไปก็เป็นของอ่า Black เอ่อเอ่อทีมของ อาร์ ที ซี อ่ะผมจำชื่อไม่ได้ละอ่า Shopify Rebellion อันนี้แล้วก็ Liquid อ่า แล้วก็อันนี้ก็เป็นของ Gladiator เหรอ อันนี้ก็เป็นทีม Spirit อันนี้ก็เป็น Thunder Awaken อันนี้ก็เป็นนายแพนด้า อันนี้ก็เป็นทีม เอส เอ็ม จี นะครับ มีคนไทยอยู่ในนั้นด้วยคือมาซารอสนะฮะ ต่อไปก็จะเป็น Beast Coast โอ้อันนี้สวย อันนี้สวย Evil Geniuses ทีมจากอเมริกาใต้นะฮะ แล้วก็ BetBoom ที เอส เอ็ม Tundra ที่มีท็อปไปอยู่ในนั้นด้วย เป็น mid lane นะครับ อันนี้ก็เป็นอซูเรนะครับ ทีมของคนแก่จากโซนจีนนะฮะ แล้วก็ Talon นะครับ ทีมที่มีคนไทยอยู่สามคนทีมนี้ อันนี้ไกบินกลาดิเอเตอร์ครับ โอเค แสดงว่าเมื่อกี้ผมน่าจะจำผิดอ่ะ อันนี้ก็เป็นอ่า เอ ที ที นะครับ แล้วก็ Virtus Pro เอ่อ Quest Esport แล้วก็ Now นะครับ ทีมนี้ทีมอะไรเนาะ Key Star อ๋อ Vivo Key อ่า K D Star ไม่แน่ใจว่าอ่านยังไงทีมนี้ไม่ไม่คุ้นเท่าไหร่ เพราะอันนี้ก็ถือว่าสวยนะไอใช้รูปแบบของ Stained Glass มาทำเป็นโลโก้ทีม ซึ่งก็อย่างว่าครับเข้ากับธีมปีนี้ที่เป็นคล้ายๆเหมือนสถาปัตยกรรมกอธิกนะครับ แล้วก็นี่เป็น loading screen อันนี้สวยนะ ที่ผมบอกว่าอันแรกอ่ะ อันนี้ผมชอบสวยมาก ต่อไปก็อันนี้ก็สวยเหมือนกัน อือหือโคตรจะกอธิกเลยโบสถ์กอธิกจัดๆภาพนี้ แล้วก็อันนี้ใช่ แล้วก็เป็น อันนี้เป็นเบนเฉยๆไม่มีอะไร โอ้โห ก็ loading screen ก็อย่างที่ว่าแหละครับ เพราะว่ามันมาจากคอนเซปต์ก็คือเป็นเหมือนกอธิกใช่ไหมล่ะสถาปัตยกรรมแบบกอธิกอะซึ่งถ้าใครไม่รู้ว่ามันคืออะไร ผมก็มีคลิปใน channel เลยนะครับว่า กอธิกคืออะไร ว่าเรื่องของกอธิกนะครับ ไปหาดูได้ <coughs> ก็สำหรับรางวัลมันก็มีแค่นี้แหละครับ <laughs> ผมพูดตรงๆว่ามันน้อยมาก อ่ะ claim claim reward แป๊บ ดูหน่อยสิ อ่ะ open ให้ดูเลยแล้วกัน ได้อ่ะ ของใครมาเนี่ยทีมมาซูเรนะครับ ได้มา โอเค มันก็ประมาณแค่นี้ครับ ซึ่งผมบอกแล้วว่าของรางวัลมันมีน้อยมากอ่ะ มีแค่เนี้ย นี่คือ Battle Pass นี่คือรางวัลทั้งหมดใน Battle Pass นะครับ ผมพูดแค่นี้เลย ซึ่งถ้าคุณอยากจะได้ทั้งหมดเนี่ย คุณก็ต้องไปหาแต้มมานะครับ หรือไม่ก็เติมเพิ่ม อ่า ให้มันได้เวลครบแบบนี้ก็ได้ไอเทมมานะครับ อันนี้คืออ่า Apply Booster นะครับ ก็คือเหมือนกับว่า มันเป็น อ่า เหมือนมาเพิ่มเลเวลวันเนี้ยให้อ่ะหรือว่าเนี่ย มันก็จะเพิ่มเลเวลใช่ไหมล่ะถ้าเพิ่มครบหกเวลก็จะได้สิ่งนั้นอ่ะ ของสิ่งนั้นมานะครับ ตอนนี้ผมว่าเอาอะไรจ้ะมีหกอันก็เอาวีแชทแล้วกัน ดูซิได้อันไหน
喂喂喂。
Hello 队友呢？Hello。
เว้ยเว้ยเว้ย ฮัลโหลโอเค อันนี้นะครับ ต่อไปก็เป็นส่วนของ Road to ที ไอ Challenge นะครับ อ่า Challenge เนี้ยมันก็คือ Challenge ที่ เอาฮีโร่จากแมตช์ใดแมตช์หนึ่งมานะครับ ให้เราเล่นหนึ่งใน ห้าตัวเนี้ย ถ้าเราชนะก็จะได้แต้มมาในการปลดล็อกไอ้พวกของรางวัลอันเนี้ย ซึ่งมันก็ ก็ก็ไม่ได้ยากนะครับ เลือกมาหนึ่งในห้าตัว นี่มีสามารถดู detail ของแมตช์นั้นได้ด้วย นี่คือแมตช์ที่ Entity สามารถชนะ Gaimin Gladiator ได้นะครับ ก็ แค่นี้แหละครับ ต่อไปคือส่วนของแฟนตาซีนะครับ ไอ้แฟนตาซีอันเนี้ย ผมอาจจะต้องมีคลิปแยกออกมา เพราะว่า ผมจะได้อธิบายมันได้ชัดเจนนะครับ ก็ถ้าคุณทำแต้มได้มันก็ ก็น่าจะได้อ่า Battle Pass มาครับ ก็คือแต้มมามาใส่ในอ่า Compendium นะครับ ถ้าคุณทำแต้มได้ดีอ่ะก็ประมาณนั้นนะครับ เดี๋ยวผมอันนี้ผมต้องอธิบายอีกคลิปหนึ่งเพราะว่าอันนี้มันน่าจะยาวอยู่ นี่คือ Oracle Challenge นะครับ ก็คือก็ ยังไม่เปิดให้เล่นนะ ก็น่าจะเป็นพวก อ่าให้มา predict นะครับ predict ในเกมต่างๆว่า จะได้อะไรบ้างหรือยังไงบ้างนะครับ อันนี้ก็ทีมไหนชนะทีมไหนแพ้ว่า ช่วงนาทีนี้มันก็จะมีคิวเกิดขึ้นเท่าไหร่ประมาณนี้ครับ เรื่องของ predict อันนี้ไม่มีอะไรมากครับ ก็คือบิงโกนะครับ บิงโกก็คือแน่นอนครับว่าถ้าคุณได้ครบแถวเนี่ย มันก็จะได้แต้มใช่ไหมล่ะ เอาไป เอาไป แลกของรางวัลได้นะครับ ก็มันมีฟรีอยู่หนึ่งอันนะครับ ตรงกลาง อันนี้เป็นฟรีแล้วก็คุณก็สามารถเลือกแนวบิงโกจะเป็นซ้ายขวาขึ้นบนอะไรได้หมดนะฮะ ต่อไปก็ อธิบายนิดนึงของบิงโกนะครับบิงโกก็คือมันจะมี challenge บอกว่าคุณต้องทำอะไรเกี่ยวได้บิงโกนะฮะอย่างเช่นอันนี้ก็คือ Atlas อ่า Five Blink Dagger อ่า single match อ๋อคือใช้ ห้า Blink Dagger ในการจัดการศัตรูนะครับในแต่ละแมตช์อันนี้ก็คือ อันนี้ก็คือให้ตัดต้นไม้ สี่ร้อย ต้นนะครับในหนึ่งแมตช์ อันนี้ก็คือให้ double kill สิบครั้งนะครับในหนึ่งแมตช์อันนี้คือ first blood นะครับ before the horn ก็คือก่อนเกมจะเริ่มคือ first blood ก่อนเกมจะเริ่มนะครับอันนี้ ต่อไป talent ก็ยังไม่มา support club อันนี้คือ ให้เราสามารถไป อ่าเลือกที่ support ทีมได้นะครับ ก็มีสามราคานะครับ ราคาแรกก็สี่สิบบาทสี่สิบสี่บาท แล้วก็สองร้อยสิบเก้าบาทสี่ร้อยสามสิบเก้าบาทนะครับ ก็จะได้เป็นธงของทีมมา หรือว่าเป็นสติกเกอร์ หรือว่า loading screen ของทีมมานะครับ อืม <laughs> ภาพภาพนี้น่ารักภาพนี้น่ารักมาก แล้วก็มีวิวแชทด้วยนะครับ ถ้าจ่ายในราคาสี่ร้อยสามสิบเก้า บาท
Кажется, мантию потерял. Чё-то вайб заруинить появился в моменте вот. Окей, я этого не видел.
ต่อไปก็ดูของ Talon หน่อยสิ Talon Esports ก็มี Storm Medusa Ember แล้วก็ Loading Screen นะครับ ของสี่หนุ่มนะครับ สามหนุ่มไทยกับอีกสี่หนุ่ม
行くぞ
I'm just humble.
โอ้ยร้อน เอ็ม มาเท่าไหร่มาสอนวะ
เออโอ้ยร้อนเดี๋ยวว่าเท่าไหร่มาสอนวะ อันนี้น่าจะอัดใหม่นะ เพราะว่า ผมจำได้ว่าเคยเห็น stream ของแจ๊บอยู่แล้วไม่แข่งดู
Alright guys, your boy's back.
ดูนี่สิ
Could I one versus two them? Yes.
Yeah, buddy.
โอเคครับ ก็มีแค่นี้แหละครับ นี่คือ Compendium ที ไอ สิบสาม เอ้ย สิบสอง เอ้ย สิบสอง ใช่ ที ไอ สิบสอง ปี สองพันยี่สิบสาม ซึ่งผมบอกเลยว่ามันไม่มีหาอะไรเลยเว้ย คุณดูสินี่คือของรางวัลทั้งหมดที่คุณจะได้จาก ที ไอ เนี่ย ไม่มี ไม่มี skin สัก skin นะเว้ย ไม่มีพวกแบบเซสหรืออะไรเลยอะ ว้าว คือใน ที ไอ ครั้งที่แล้วอะผมอะบ่นกับเพื่อนนะว่า ไอ้เหี้ยมันเหมือนทำไม่เสร็จแล้วเสือกออกมาขายอะคือกูใช้เงินซื้อมึงยังใช้ตีนทำอะแต่ไอ้ไอ้เหี้ยเนี่ย ผมพูดเลยว่าหนักกว่าของอันที่แล้วอีก คือมันไม่มีอะไรเลยอะ skin ก็ไม่มีให้ พวกแบบเซตต่างๆก็ไม่มี อาคารอาก็ยังไม่มา คือผมว่า ที ไอ มีทั้งหนักนะที่แบบทำออกมาแล้วแบบได้มาแค่ตัวเดียวอ่ะ คือคุณจ่ายเงินเต็มอ่ะ แต่ได้แค่เฟซหรือมาตัวเดียวอ่ะ แล้วที่เหลือต้องรอ part สองอ่ะ แต่อันเนี้ยมันหนักกว่าอีก คือไม่ได้อะไรเลย ไม่มี skin อะไรเลย แล้วคุณต้องจ่ายราคาที่ก็สูงอยู่อ่ะ ซึ่งผมพูดเลยนะว่า คือนี่เป็นหนึ่งใน Compendium ที่ไม่คุ้มที่จะเสียเงินมากๆ คือถ้าคุณไม่มีเวลาเล่นหรืออะไรอ่ะ ผมไม่แนะนำให้คุณจ่ายเงินซื้อมันเด็ดขาดเลย มันเสียเวลามาก อันเนี้ย แล้วของรางวัลก็ที่ได้มามันก็ ก็ก็ไม่ไม่ได้ไม่ได้มีอะไรที่แบบน่าสนใจเท่าไหร่อ่ะ คือกิจกรรมเนี้ยคือหลักๆมันคือแฟนตาซีอ่ะ แล้วถ้าคุณไม่ได้มีเวลาเล่นเกมทุกวันหรือว่าดูแข่งอะไรทุกวันอ่ะ ผมบอกเลยว่าไม่คุ้มอะครับ อันนี้ผมพูดเลยผมแนะนำเลยว่าไม่ควรไม่ควรซื้อ ก็แค่นี้แหละครับสำหรับ Battle Pass ปีนี้ ไม่ใช่ Battle Pass สี่เพราะว่าต้องเป็น Compendium ใช่ไหมล่ะเพราะ Battle Pass เราออกไปแล้ว ผมบอกเลยว่าไม่คุ้มอย่างมากถึงมากที่สุด คือคุณขยันเล่นเพื่อเอาแต้มมาปลดล็อกเจ้าพวกเนี้ย คือเมื่อก่อนใน Battle Pass เนี่ยคุณเอาแต้มมาเพื่อปลดล็อกแบบกล่องเพื่อไปเปิดหา skin หรือว่า ให้เวล up ไปจนกว่าจะได้ Arcana ใช่ไหมล่ะแต่อันเนี้ยไม่มีอะไรเลย คือผมกล้าพูดเลยว่า นี่เป็นหนึ่งใน ที ไอ ที่น่าจะเงินน้อยมาก คือผมบอกว่า ที ไอ ปีที่แล้วคือหนึ่งใน ที ไอ ที่ห่วยที่สุดใช่ไหมล่ะเพราะเงินมันน้อย แล้วก็กิจกรรมมันก็กว่าจะมาก็พัดสองอ่ะใช่ไหมล่ะ อันเนี้ยหนักกว่าครั้งที่แล้วอีก แม่งคือขยะชัดๆอ่ะ